ช่วยกันเป็นหูเป็นตาพ่อค้ายาเสพติดเราแจ้งเบาะแสผู้บังคับใช้กฎหมายฝ่ายปกครองลงมาช่วยกวาดล้างจับกุมเนี่ยผมว่าแล้วก็ มันก็อาจจะความยั่งยืนก็อาจจะต้องต้องมีเรื่องแรงงานมาด้วยเรื่องพมอะไรด้วยมาช่วยก็มันก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่มันเอาล่ะมันมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในสิบวันห้าวัน ยาเสพติดมันมีทุกที่ถ้าเราเปิดใจว่าเราเราติดผมเสพครับก็เดินมาหาเจ้าหน้าที่เดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปหาคุณหมอสังคมเปิดกว้างขึ้นแล้วครับสังคมให้น้องมีที่ยืนในสังคมนะครับไม่ใช่คนเป็นเป็นคนชายขอบไปแอบอยู่ไปอะไรหมดนะครับถ้าวันไหน ถือมัน ให้นึกถึงวันนี้แล้วกันนะน้องนะนึกถึงวันนี้มีเพื่อนๆมีญาติมีข้าราชการมาดูถือว่าน้องเป็นตัวอย่างที่ดี
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผบตรรักษาราชการแทนเลขาธิการปปสเปิดเผยว่ายุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยมีเป้าหมายลดการแพร่ระบาดยาเสพติดที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนในขณะเดียวกันหากพบว่าผู้ที่มีอาการทางจิตเวชจากยาเสพติดให้นำผู้ป่วยเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและจะเริ่มดำเนินการในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคกลางคือชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และจังหวัดสมุทรปราการรวมกว่า สองร้อยสามสิบสอง เป้าหมายจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โรงพัก โดยจะจัดยุทธการเช่นนี้ในทั่วประเทศยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยครั้งที่หนึ่งมีผลปฏิบัติการเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรวจยึดยาบ้ากว่า ห้าพัน เม็ดจับกลุ่มผู้ต้องหา เก้าสิบสอง รายนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัด สิบเจ็ด รายตรวจยึดปืน เจ็ด กระบอกพลตำรวจโทภานุรัตน์ได้เดินทางไปยังหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อพูดคุยกับผู้เสพยาเสพติดและครอบครัวได้แนะนำให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยได้มีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขร่วมให้การแนะนำโดยพลตำรวจโทภานุรัตน์ได้ย้ำถึงการบำบัดให้หายเพื่อกลับมาเป็นพลังช่วยเหลือครอบครัวและคนในชุมชน